เช้า วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด ครับ มาดู ชุดนี้นะครับ เป็นชุด ลูกเจ้าบาลังเงินนะครับ แม่ก๋อยง่อนนะครับ ชุดนี้ก็ เข้า เชิงชนก็เข้า เข้าปีเกาะ เกาะไว้นะครับ ก็อนุรักษ์ไว้นะครับ ลูกเจ้าบัลลังก์เงิน เก้าไฟนะครับ ลูกเจ้าบัลลังก์เงินเก้าไฟ เป็นแชมป์นะครับ สะกดคำว่าแพ้ไม่มีครับ นี่ครับก็อยู่กับดินกับ ก็เลี้ยง ผสมไม่ใช้เองครับ ตุ๊ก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  ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ตัวนี้ก็จะเหมือนพ่อ ก็เป็นดุนะครับเนี่ย เป็นดุ นะครับทุกตัวก็ อยู่ธรรมชาตินะ อยู่ธรรมชาติอีกตัวก็ ตัวนี้เจ้าทองแดง ลูก ชุดโตของเจ้าบัลลังก์เงินนะครับ นี่ครับชุดสามตัวนะครับ ก็ เจ้าบัลลังก์เงินก็จะเอาไว้ล็อกนี้นะครับอยู่ธรรมชาติ เจ้าบัลลังก์เงินก็อยู่ล็อกนี้นะครับ นี่คือเจ้าบัลลังก์เงินเก้าไฟนะครับตัวนี้ นะครับเก้าไฟ ก็กำลังผสมอยู่ครับ ผสมอยู่ก็มีผสมเป็นสี่สายนะครับ ไข่นะครับ สี่สาย ตัวนี้ก็เป็น ลูกเจ้าบัลลังก์เงิน ชุดพี่นะครับ นี่ครับ ลูกเจ้าบัลลังก์เงินชุดพี่ ตัวนี้ไปชนะมานะครับ ไก่แปดเดือนทุกตัวนะครับชนะ ตัวนี้ไปชนะมานะครับ อีกตัวก็ ชุดนี้ก็ นี่กำลังโตนะครับตัวนี้ กำลังโตพวกนี้ ก็เป็นเชิง เชิง เข้าปีกเกาะใบนะครับ นี่คือเจ้าทองคำนะครับ วันเสาร์เมื่อกี้นี้ก็ เป็นต่อ สิบหนึ่งนะครับ ยกแรกก็ไปสี่หนึ่งนะครับ ทายาแดงไว้นะครับ ตัวนี้ ลูกเจ้าบัลลังก์เงินชุดโตนะครับ ครับเช้านี้ก็ อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับบัลลังก์ทองฟาร์มนะครับสวัสดีครับ